สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆคนอ่าวันนี้ผมพามารีวิวโซนเสื้อผ้านะครับโซนเสื้อผ้า อันนี้เป็นเป็นเป็นตลาด ตลาดคลองถมนะครับ คลองถม พระรามสองนะครับ อันนี้เป็นโซนเสื้อผ้า นะครับ ที่นี้จะมีเสื้อผ้า อ่ามือสองนะครับราคา ไม่แพงท่านผู้ชมราคาไม่แพง นะครับ แล้วก็ มีหลายร้านให้เลือกนะครับมีทั้งเสื้อผ้าที่เป็น อ่า กางเกงยีนแล้วก็มีทั้งชุดที่แบบ อ่าเป็นสำหรับผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับแล้วก็มีของพวก อ่ามือสอง gift shop อะไรอย่างเงี้ยครับรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยครับ อืมหลากหลายครับท่านผู้ชม อืม นี่ หลายภูเขาไฟครับ นี่เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูกว้าง ซึ่งวันนี้ ผมก็มาหลายรอบแล้วนะ วันอาทิตย์ จะมี พ่อค้าแม่ค้านะครับ มาขายกันเยอะ ช่วงเวลาตั้งแต่ ห้าโมงนะครับถึงหนึ่งทุ่ม ครึ่งนะครับโดยประมาณนะครับท่านท่านผู้ชม ก็จะมี พ่อค้าแม่ค้ามาขายนะครับเหมือนของ ของของพวกกิฟต์ช็อปนะครับ มีพระด้วยมีพระพระเครื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะมี หลายอย่าง บางร้านก็จะมีหลายอย่างรองเท้าเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ ก็จัดสีสันสดใสนะท่านผู้ชม ครับ ก็ดูเป็นเป็นเป็นศิลปะอีกอย่างหนึ่ง นะครับแต่ก็ราคาไม่แพงวันนี้ตัวสิบบาท นะครับ เผื่อท่านผู้ชมนะครับทุกท่านเนี่ยแวะมาก็มาเดินเที่ยวนะครับ เผื่อมาสนใจอะไรที่ ที่ ถูกใจนะครับไม่ไม่ใช่ว่าจะจำเป็นต้องเป็นเสื้อผ้านะครับท่านผู้ชม จะเป็น ของใช้หรือของอะไรที่ ที่มือสองที่เป็นอุปกรณ์ที่ บางทีของเรา แตกหัก อย่างเงี้ยแต่ที่นี่เขามีอุปกรณ์มีอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะ แวะมาหรืออาจจะมาเดินเที่ยวก็ได้นะครับ เพราะว่าที่เนี่ยติดกับบิ๊กซีนะครับอาจจะแวะเข้าไป ที่บิ๊กซีก็ได้
ใส่กับเสื้อ
หาซื้ออะไรทานไปเที่ยวได้นะครับพอข้ามฝั่งไปก็จะเป็นโลตัส นะครับ จะมี พ่อค้าแม่ค้า มาขายของ เยอะเลยนะครับมีรองเท้า นะครับ นี่ ครับ ถือว่า ผมว่าคับคั่งกว่าครั้งที่แล้วที่ผมมานะ ที่เนี่ย เพราะว่าเมื่อก่อนอะยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เลย พอมาช่วง ช่วงนี้เริ่มคับคั่งขึ้นแล้ว อาจจะ ทางด้านโควิด โควิด อาจจะน้อยลงนะครับ แล้วก็ มีคนที่ออกมาจับจ่าย ใช้สอยมากขึ้นนะครับ ก็เลยทำให้คับคั่งขึ้นนะครับ ส่วนที่นี่ก็คือเป็น โซน เสื้อผ้าของโลตัสพระรามสอง นะครับ อืม ครับ ท่านผู้ชมทุกคน ถ้าว่างก็แวะมาได้นะครับ ส่วนคลิปนี้ผมขอจบ รีวิว นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับทุกท่าน